โกโก้ก็เป็นคนอย่างนั้นจริงดูจากบุคลิกที่ทำรายการทีวี
ต่อปากแล้วนะ
ก็เป็นคนขำๆอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าชีวิตจริงเมื่อเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมันไม่ตลก
เมื่อวานนี้โหร้องไห้เห็นแล้วก็เห็นใจนะคะ
ก็เป็นปรากฏการณ์คือรับพระราชทานปริญญาบัตร
ครับ
ของมสวฮะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปโพสต์ในเว็บไซต์
อืม
คือรับพระราชทานจากองค์สมเด็จพระเทพ
ครับ
ค่ะ
ก็หนึ่งก็คือเรื่องทรงผม
แล้วก็การเดินอะไรต่างๆนะคะ
ไอการเดินเนี่ยไม่มีใครเห็นนะแต่ทรงผมมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าเรื่องมันลุกลามกลายเป็นกระทู้ร้อนในเว็บไซต์พันทิป มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้ผมอาจจะไม่คุยเรื่องนี้หรอกถ้าไม่มีเสียงจากอธิการบดีมสวคุณกิติกาฮะ
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์วิรุณตั้งเจริญเนี่ยนะคะท่านเป็นอธิการบดีที่เปิดเผยนะคะว่าทางมสวเองเนี่ยมีกฎระเบียบกติกามารยาทและข้อบังคับให้นักศึกษาทุกคนปฏิบัติอยู่แล้วแต่ว่ายอมรับว่าบางกฎระเบียบก็ต้องผ่อนปรนอย่างเช่นการย้อมสีผมเนี่ยอาจารย์บอกอย่างอย่างของน้องเนี่ยประเด็นคือสีเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดด้วยนะคะเมื่อถ่ายภาพออกมานะคะ
อืม ครับก็บอกว่าถ้าจะถ้าจะดูเรื่องสีเนี่ยผิดหมดทุกคนก็ได้แต่ย้ำว่าอย่าให้มันฉูดฉาดจนเกินเลยธรรมชาติไปสีผมเนี่ยนะฮะและต้องไม่ปิดบังใบหน้า
อย่าให้น่าเกลียด ค่ะ อืม
อ่าข้อต่อมาหลังจากเกิดข่าวเรื่องนี้ขึ้นมสวเขาก็ประชุมและจะสอบสวนคณะศิลปศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ บอกว่าให้เอาใจแล้วเอาใจใส่หรือว่าระมัดระวังเข้มงวดให้มากกว่าเดิมในนามของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าก็ต้องขออภัยต่อสังคมด้วยที่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นนะคะอาจารย์บอก
คืออธิการบดีบอกว่าคณะศิลปกรรมเนี่ยจะต้องชี้แจงเรื่องนี้ศิลปกรรมนะฮะศิลปกรรมศาสตร์ ขณะที่ก็บอกกับน้องจิ๊บผ่านทางแถลงการเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับว่า เอ่อ ถ้าสังคมตำหนิเนี่ยปกฉัตรก็ควรจะออกมาแสดงความรับผิดชอบกล่าวขอโทษหรือขออภัย
ค่ะ ค่ะ
และไม่ควรจะคิดว่าการที่ตัวเองเป็นนักแสดงนั้นจะทำให้ผิดปกติหรือแปลกกว่าคนอื่น
อืม
สังคมจะจับตามองอยู่ ก็เตือนนักแสดงคนอื่นดูด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะอันนี้อธิการบดีครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคุณเอกราชก่อนฮะคุณเห็นเป็นยังไงฮะทรงผม
เออผมว่า วันรับปริญญาเนี่ยคือมันต้องเรียบร้อยอะนะครับพยายามเรียบร้อยที่สุดเพราะเป็นเป็นวันที่ เรารู้สึกว่าเรามีเกียรติอะแล้วมันต้องสำรวมพอสมควรอะนะครับ
อืม ครับ
คือผมเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยก็ก็อยากจะสวยอะนะครับแต่มันก็ต้องมีความพอดีนะ
อืม
อืม
นะทีนี้อยู่ที่ว่าความพอดีของแต่ละคนเนี่ยมันมันก็ไม่เท่ากันอะ
อ่า
คือน้องก็เป็นดารานะ
ประเด็น ครับ
บางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ย นิดนึงนะอะไรประมาณนี้
อืม คือทรงเนี่ยนะคือดูไกลๆตอนแรกผมก็นึกว่าโมฮอคนะฮะ
อืม
ค่ะ
นึกว่าข้างๆมันจะเกรียนๆแต่ปรากฏว่าจริงๆเป็นการรีบผมปิดเข้าไป
มันก็ไม่เชิงเออ
แต่มันเป็นก้อนๆข้างบนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เคยแต่งผมทำผมทรงนี้ไปออกรายการด้วย
บ่อยบ่อยหลายครั้งแต่ว่าคือถามว่าทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่
ออกรายการโทรทัศน์
ใช้คำว่าเรียบร้อยได้ไหมในความรู้สึกกุ๊กนะก็รู้สึกว่าเป็นทรงแฟชั่น
อืม
ไม่ใช่ทรงเกล้าผมแบบเรียบร้อยปกติทั่วไป
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นกล้วยหอมอย่างที่น้องบอกว่าน้องเข้าใจว่านี่มันคือกล้วยหอมเนี่ยเท่าที่เรารู้นะกล้วยกล้วยหอมเนี่ยต้องเรียบแล้วก็ข้างหลังเนี่ยถึงจะม้วนเป็นเป็นกล้วยอยู่ข้างหลัง
คือไม่ใช่กล้วยข้างบน
ไม่ใช่กล้วยข้างบน
นี่ฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมงานของเราก็ไปเปิดใจความจริงผมก็ได้คุยกับน้องจิ๊บด้วย
ครับ
ในเจาะข่าวเด่นเธอก็เล่าถึงที่มาที่ไปว่าถ้ามีใครสักคนเตือนเธอในวันนั้น
ค่ะ
เธอก็คงจะเปลี่ยน
อืม
อืม
แต่ว่าก็ผ่านไปได้ไม่มีใครเตือนเธอก็บอกว่ามีทั้งอาจารย์มีทั้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะฮะ ก็ไม่มีใครติติงอะไรเธอก็รู้เท่าไม่ถึงการบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็บอกว่าทำไมต้องวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงถึงขนาดนี้
ค่ะ
ซึ่งเธอใช้คำว่าตอนนี้ยิ่งกว่านาธานแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปฟังบางช่วงบางตอนที่จิ๊บปกฉัตรเปิดใจครับเชิญนะ
ค่ะ
ซ้อมหนูยอมรับว่าหนูแบบ หนูเปิ่นมากอะหนูต้องใช้คำนี้เลยว่าหนูแบบ หนูตื่นเต้นแล้วหนูก็ต้องพยายามลุ้นว่าแบบเฮ้ยหนูต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นแล้วแบบพอทำผิดพอผิดอย่างหนึ่งอะ เวลาคนเราทำผิดอย่างหนึ่งมันจะแบบผิดไปหมดอะที่เหลือมันก็คือผิดไปหมดเพราะว่าสสมาธิมันกระเจิงอะพี่นึกออกใช่ไหมคะพอไปรับอะคือท่านแบบบังเอิญบังเอิญว่าแบบเหมือนท่านคงแบบเงยขึ้นมาพอดีอะแล้วหนูก็ดันสบตาท่านพอดีแค่นั้นนะพี่หนูกระเจิงไปหมดเลยหนูรู้สึกว่าแบบหนูดีใจอะหนูแบบเป็นครั้งแรกอะพี่แล้วแบบมันเป็นวันที่น่ายินดีของหนูอะอะไรเงี้ย แต่หลังๆคือแบบ หนูดีใจหนูแบบโอเคหนูยอมรับว่ากลับไปนั่งอะหนูลืมถอดสายบัวเลยอะพี่หนูยอมรับจริงๆเพราะว่าแบบ มันทำอะไรไม่ถูกอะมันแบบ มันงงอะทำไมเขาไม่บอกมาบอกไอ้ตอนเนี้ยตอนที่จิ๊บรับปริญญาเสร็จแล้วแล้วมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้มันแบบ บอกทำไมอะ ให้แบบ ให้คนอื่นเขาเสียใจอะ พูดทำไมให้แบบ ให้คนอื่นเขาต้องเสีย คือแบบมันไม่ใช่แค่จิ๊บอะถ้าจิ๊บคนเดียวมันโอเคอะอันนี้คือแบบ คณบดีก็ต้องมานั่งตอบคำถามนักข่าวอะอาจารย์เองก็ต้องตอบอะพ่อกับแม่จิ๊บก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนอะทั้งที่ไม่ใช่ความผิดที่ลูกก่อเลยอะ ลูกโดนคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์แบบ เสียเสียหายหายแบบ แล้วทำไมอะคนที่คอมเมนต์อยู่ตอนนี้ทำไมไม่เดินมาบอกหนูอะ มาว่าหนูตอนหลังทำไมอะ หนูไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอะมันแบบมันเสียความรู้สึกมากมันแบบ มันเหมือนกับ ต้องขอโทษขอโทษคุณพ่อคุณแม่ ขอโทษอาจารย์ทุกๆคนขอโทษทางมหาลัยขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอโทษทั้งศิษย์เก่าทุกคนแล้วก็รวมทั้งนิสิตทุกวันนี้ที่ยังเรียนอยู่ที่มหาลัยนะคะหนูขอโทษจริงๆที่ทำให้ชื่อเสียงของมสวต้องเสียนะคะหนูขอโทษหนูขอโทษจริงๆนะคะ แต่หนูอยากจะบอกว่า คือ ทุกอย่างอะค่ะคือว่าจิ๊บไม่คิดว่ามันจะแบบ เป็นเรื่องวันนี้อะค่ะ